โอเค ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม ประสบการณ์ในโรงเรียนมัธยมตอนกลางคืนนะ แต่ผมไม่รู้ว่าทำไมเราต้องมาเที่ยวโรงเรียนตอนกลางคืนด้วย ก็ไม่เข้าใจ มาล่าท้าผีเหรอ ไม่รู้แหละ โอเค ก็ถ้าพอกันแล้วก็ไปเลือกไปเลย ไป โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ที่เกมนะครับ ในปี 1999 นักเรียนชื่อแดนนี่ ดาร์คเวล อะไรสักอย่างเนี่ย โอเค ตอนนี้ 2005 เหรอ โห นานมากแล้วเนี่ย ทำไมมันนานจังวะ โห มีเสียงหัวเราะด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า ASMR เสียงเดิน ตรงพื้นหญ้าใช่ไหม น่าจะใช่ ASMR จัดเลย ขอเบาเสียงก่อน เสียงดังมาก โอเค ประมาณนี้ นี่คืออะไร อ๋อ Night Vision โอเค ตรงนี้เปิดได้ไหม Unlock ดูเหมือนว่า ประตูนี้จะล็อกนะ ให้หาทางอื่นเข้า กระโดดไม่ได้ด้วย มีทางอื่นไหมวะ มันต้องมีสักที่เดี๋ยวตรงนี้เข้าไม่ได้เลย กระโดดก็ไม่ได้ ถังขยะมีอะไรไหม เอ้ย นี่ไง ครัวปลา ใช้งัดประตูแน่เลย คือมันมืดนะ โอเค เปิดประตูชึบ โอ้โห มืดมาก ต้องใช้ Night Vision แล้ว ไม่มีรอยเท้าใครด้วยว่ะ เดินออกไป โอเค ให้สำรวจในโรงเรียนนี้ อะไรวะเนี่ย โรงเรียนอะไรอ่ะ โรงเรียนมีรูปหมาด้วย ไอโบ <laughs> โอเค เขาให้สำรวจในโรงเรียนนี้นะครับ อันนี้มีอะไรไหม ตรงนี้กั้นอยู่ ตรงนี้ก็ขึ้นไปไม่ได้ แล้วก็มีรอยเท้าทั่วโรงเรียนเลย ไม่รู้ว่าใครมาเดินไว้นะ ใครมาใส่รอง ใครมันเหยียบโคลนแล้วก็เข้ามาในนี้เนี่ย โอเค ให้สำรวจไปเรื่อยๆ ในนี้เป็นห้องครัวนะ อันนี้อะไรเอ่ย burner เฮ้ย จอเขย่า คืออะไร ไม่มีอะไร โอเค เราลองไปที่อื่นไหม เดี๋ยวเข้าไปดูก่อน น่าจะเป็นโรงอาหารไหม ใช่ เป็นโรงอาหาร แต่ผมไม่เคยเห็นโรงอาหารแบบรูปแบบนี้นะ น่าจะเป็นของฝรั่งเขา แล้วต้องทำไงต่อเอ่ย เดี๋ยวไปทาง ตรงนี้อะไรเนี่ย ล้อรถเหรอ <laughs> ทำไมมันเหมือนรอยล้อรถจังวะ ไม่ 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 มันคืออะไรนะ มันคือรอยลากอะไรสักอย่างนี่แหละ Find something to burn down the door เมื่อกี้เห็นอยู่ไอเนี่ย น่าจะหยิบได้แล้วใช่ไหม ไม่ใช่ ต้องทำไมต้อง I'm not I'm sure I can find อะไรสักอย่าง อ๋อ เหมือนเราเคยมาโรงเรียนนี้แล้วนะ แล้วก็น่าจะเรียนจบไปแล้วอ่ะ น่าจะใช่มั้ง เปิดได้ยัง ยังเปิดไม่ได้ มีตรงไหนให้สำรวจอีกไหม มันก็ตันหมดแล้วนะ ตรงนี้ไม่มีอะไร แล้วเราต้องทำยังไงเอ่ย เดี๋ยวเดินวนไปเรื่อยๆ ตรงนี้ทำไงเอ่ย ไปไม่ได้ ปิดเหรอ ไม่ มันต้องทำไงก่อน อ๋อ นี่ คืออะไรอ่ะ มันคืออะไร ผ้าเหรอ มันเหมือนผ้า เอาไปทำอะไร อ๋อ จุดตรงนี้ นี่ แล้วก็ไปเผาประตู โห จีเนียสมาก โห มึง โคตรจีเนียสเลย ไม่โดนอาจารย์ด่าเหรอวะเนี่ย คือแทนที่มึงจะไปหากุญแจ แต่มึงใช้ไฟเผาไปแม่งเลย โอ้โห สุดยอด โคตรจีเนียสอะ ไม่มีใครเคยทำมาก่อนนะ ไอ้นี่โคตรจีเนียสสุดๆอะ อ่ะ โอเค มีรอยไล่แล้ว What the อะไรเอ่ย Find something to cross ท่อเหรอ อ๋อ ตรงนี้ให้มาวางเป็นไม้แพลงค์ให้หาไม้กระดานมาวางขึ้น จริงๆเรากระโดดขึ้นไปก็ได้นะเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเอาไม้มาเลย แต่เกมนี้มันกระโดดไม่ได้ เหมือนแบบให้เราแบบหา puzzle ท้าทายนะ อ๋อ นี่ไม้ โอ้ย ไอ้เชี่ย อะไรวะเนี่ย เปิดทำเหรอ <laughs> เปิดทำไม อายุโอเค มึงเปิดทำไมเอ่ย เอาวางไปขึ้นไปได้ ขอเปิด night vision ไว้นะ เพราะว่ามันมืดมาก มันน่ากลัวนะ ปิดแล้วมันน่ากลัวมากดูดิ ต้องเปิดเอาไว้ โอเค หาทางที่จะเปิดประตู โห ตรงนี้คืออะไรเนี่ย ไททันบุกเหรอวะ ทำไมมันเป็นรูอย่างเงี้ย มันคือรูอะไรวะ ใครมาทำอะไรไว้ เออ นั่นแหละ เดี๋ยว ตรงนี้มีอะไรไหม อ๋อ มีค้อน เก็บค้อนไปก่อน ทำไมของทุกอย่างมันบังเอิญจังวะ คือเหมือนมีคนมาจัดวางไว้ให้เราอะแล้วก็ให้เราผ่านไปได้ มันแปลกๆนะเนี่ย ต้องทำไง ตรงนี้เหรอ ใช่ไหมอุ้ยอุ้ยเชี่ย ไอ้เหี้ย ASMR ASMR เปิดประตูโคตรดังเลย เรามาอยู่ที่โรงยิมแล้วนะ มีคนทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างมาด้วย โอ้โห พิธีกรรมทำไงสอบไม่ผ่านเหรอ ได้ F กันเต็มเลย โอ้โห มึงไปหามาจากไหนเนี่ย วิธีการสอบไม่ผ่านก็คือบูชายัญไอ้กระดาษสอบเนี่ยนะ ทำไมไม่อ่านหนังสือล่ะครับ โอ้เหมือนจะมีตรงนี้มีรอยลาก เป็นลูกศรไหม ทำไมมันมีแต่รอยลากอะ ตรงนี้เป็นห้องเก็บอุปกรณ์ล็อกเกอร์เอ้ย ตรงนี้มีอะไรเอ่ย VII เลขโรมันเหรอ VI เลขอะไรวะ ลืม จำไม่ได้ เลขโรมันอ่ะ VII อ่ะ คือเลขอะไร นี่อันหนึ่ง VII ทำไมเป็นเหมือนกันหมดเลยอ่ะ เลขอะไรวะ VII นี่ไงประตู อ๋อ รหัสเหรอ เมื่อกี้สีอะไรนะ เขาให้ใส่รหัส ชิบหายแล้วกูไม่ได้เรียนเลขโรมันซะด้วย ลืมไปละ ตรงนี้สีแดง VII เท่ากับอะไรวะ V คือ5อ่ะจำได้แค่ว่า V คือ5 7ปะ VI น่าจะ7ใช่ เดี๋ยวพิมพ์ไว้ก่อน น่าจะ7แหละ เพราะว่า6ก็คือ VI 7ก็คือ VII น่าจะใช่นะ โอ้ยดีนะที่จำได้เนี่ย ไม่งั้นเนี่ยแย่แน่ น่าจะนะ เดาๆเอา ตรงนี้ก็7เหมือนกัน จำไว้น้ำเงิน7น้ำเงิน7ก็ได้แล้วแดงแดง7ใช่ไหมเมื่อกี้ แดง7น้ำเงิน7เหลือเหลืองกับเขียว เหลืองอยู่ไหนเอ่ย น่าจะอยู่ในห้องนู้นน่ะ มีสองห้อง ตรงนี้น่าจะเป็นห้องเก็บพวกลูกบาสนี่สีเหลือง IV IV เลขอะไรวะ ชิบหาย IV เลขอะไรวะกูลืม เวละเวละ ตรงนี้มีกุญแจ Locker Room Key เอามาทำอะไรอะ Locker Room Key ตรงนี้เหรอ ใช่ใช่ โอ้ โอ้ นี่อันสุดท้าย VII เหมือนกัน7มี7แล้วก็อะไรอีกวะ อันนั้นน่ะ IV คืออะไรวะจำไม่ได้ IV คืออะไรอะลืม I 4เหรอ น่าจะ4ว่ะ จำไม่ได้อ่ะ IV คืออะไรวะ ตรงนี้ ได้เลยใช่ไหม1 2 3 4 5 6 7 เหลือไอเนี่ย IV คืออะไรวะ ลืม เดี๋ยวเดาไปแล้วกันเพราะทุกอย่างสี่โอเค ถูกด้วย โอ้ยดีนะที่มันเป็นเลขแบบตองเจ็ดอะไม่งั้นกูแย่นะ What? โอ้เฮียเอ้า What the fuck? เดี๋ยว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  <laughs> อะไรวะ คือ อะไรวะเนี่ย อะไรวะ เมื่อกี้มีตัวอะไรไม่รู้วิ่งตามเรา แล้วผมไม่รู้ <laughs> ตั้งสติไม่ทันเพลงมาแล้วตกใจแล้วรีบวิ่งกลับไปอีกทางหนึ่งโดนในตัวขาวๆนั่นชนเลย
You're too slow.
โอ้โหเอ้ยดีนะ กูนึกว่ากูต้องเสีย Robux เพื่อเกิดใหม่ซะแล้ว เออดีที่มันแบบมีเกิดให้ตรงนี้แล้ว เรามาตรงนี้ทำไมเอ่ยทำไมเราถึงมาเกิดตรงเนี้ย ตรงนี้เป็นห้องอะไรที่เราแก้ puzzle อยู่ดีๆอ่ะ มันน่าจะเป็นฉากวิ่งไล่นะ ตรงนี้เปิดได้ไหมโอเค หาทางที่จะพังไอ้ประตูนั้น แล้วกูจะไปยังไงวะ เอ้ย ตรงนี้เปิดได้ใช่ไหม เออ no ต้องใช้ key กุญแจ โอ๊ย เอ้า เดี๋ยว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 กูว่าเกมมันแปลกๆแล้ว เมื่อกี้กูเดินมา มันยังไม่มีเลยนะอย่าเหลี่ยมนะเกม กูต้องไปกดอันนั้นก่อน มันถึงจะ spawn ออกมา เกมโอ้โห อยู่ๆก็กุญแจมาจากไหนไม่รู้มาเลย โอ้ สารเคมี Open ถัง โอ้ shit โอ้ no มันพ่นใส่กูด้วยกดอีกเหรอ no I gonna need something ต้องการอะไรบางอย่างเพื่อมาทำอะไรเนี่ย 101คืออะไรวะ ตรงนี้มีอะไรอ๋อนี่ไง นี่ไง นี่นี่นี่เขาเรียกอะไรนะบีเกอร์ เออ ภาษาไทยเขาเรียกกัน โอ้ย ติดเก้าอี้ เอ้ย ติดโต๊ะ ตัวกูอ้วนเกินไปใช่ไหมเนี่ย เกมกระตุกด้วยเอา เราต้องอันนี้มาใส่สารเคมี กูคิดออกแล้ว มันจะเอาสารเคมีที่เป็นกรดใช่ไหม แล้วก็ไปเอาละลายประตูนั้นใช่ไหม กูเดาเลย ใช่แน่นอน น่า กูว่าแล้ว ไม่ใช่ละลายประตูก็เหอะ ละลายที่ล็อกโคตร genius เลยอ่ะมึง ตรงนี้เปิดได้ไหม ไม่น่าเปิดได้ เวละ เออ ตรงนี้อะไร เวแฟบ
Chased me into the basement. I managed to lock
อ่าฮะ
but I do not know how long it will last. There is another ritual site down here as well. He seems to be very protective of it. If you are listening to this,
โอเค โอ้ shit อะไรเอ่ย อะไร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  ทำไมเพลงมันเริ่มตื่นเต้นขึ้นน่ะ เพลงแบบแนวแบบเหมือนมีใครมองเราอยู่อะ เวทละเวทเวทเวทตรงนี้อะไรเอ่ย โอ้ย มีคนโดนขย้ำด้วย เพื่อนเราปะน่ะ Oh no Oh no man no เปิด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 ไอ้เหี้ย เกือบตาย กูไม่รู้ต้องทำไง What What อะไรวะ เดี๋ยว part 2อ๋อ ตกใจหมดไอ้เหี้ยมี part 2มันเป็น chapter ใช่ไหมโอ้โห กูนึกว่ากูตายแล้วกูกลับล็อบบี้ โอเค โอเค มีต่อ มีต่อนะ เวียนละ โอ้ย ไม่มี night vision ให้กูด้วย กูมองไม่เห็น มองเห็นอยู่แหละ แต่มันค่อนข้างมืดนะ มีไฟกระพริบ มีไฟกระพริบ ตรงนี้เข้าได้ โอ้โอ้ย ตกใจ cutscene Find the key for the gate โอเค หากุญแจนะ โอ้โห กูเห็นแล้วเมื่อกี้สามดอกใช่ไหมเมื่อกี้ มีให้ปีนด้วย มันจะไม่มีตัวอะไรมาไล่ล่าเราใช่ไหม อันนี้คืออะไร crowbar เออเอาไว้แงะใช่ไหมอันนี้อะไร Pick up silver key อ๋อ กุญแจเหล็ก จะมีกุญแจเหล็กสองอัน แล้วก็กุญแจทองอีกหนึ่งอันตรงนี้ไม่มี โอ้โอ้โอ้ Who is the อ้าว hello guys เฮียอะไรวะเนี่ยกูบาตีนะอืออือตาย ตาย ตีได้ด้วยสุดยอด Crew member มันแปลว่าอะไร ตรงนี้เหมือนจะมีการพิธีกรรมตีนบิ๊กฟุตใช่ไหมเนี่ย ตีนโคตรใหญ่เลย ตัวอะไรมันมาเดินวะเนี่ย แล้วใครมันมาทำกำแพง กูนึกว่าไททันบุกนะเนี่ย ไททันวิปริตเนี่ยไททันวิปริตบุกใช่ไหมเนี่ย อ๋อ นี่ทางวนกลับมาใช่ไหมอ๋อ มันมี silver key แล้วก็ทองแดงแล้วก็สีทอง บาไว้ตีใช่ไหม น่าจะไว้ต่อสู้แหละ กูนึกออกแล้ว มันต้องเอาไว้ต่อสู้แน่นอน อันนี้มีอะไรไหมมันจะเป็นห้องเชื่อมต่อกันอันนี้อะไร Gold key อ๋อ ได้แล้วอีกอันหนึ่ง เหลือกุญแจทองแดงนะ อยู่ตรงไหนวะ เจอทองแดงกูอยู่ตรงไหนเนี่ย มันจะอยู่ในห้องนี้ไหม เออ ไม่ตรงนี้ไปไม่ได้ เออ นี่เหรอ ไม่ไม่ไม่ มันต้องอยู่ในท่อเนี่ย เอ้ย นี่ไง มาจากไหนไม่รู้ copper ทองแดงนะ โอเค ต้องมีฉากต่อสู้แน่นอน มันให้crowbar กูมาอย่างเงี้ย ตีได้ด้วย นึกว่าจะไว้งัดแต่ไว้ต่อสู้ โอเค หาทางออกจากที่โรงเรียนนี้ แล้วมึงมาตั้งแต่ที่แรกทำไมล่ะ อยู่ๆมึงก็มา โอเค เออ อยู่ๆทำไมรอยตีมันถึงจางไปอ่ะ ตัวนี้มีอะไร Play tape
If you are listening to this, I found a way to take down Mo. There are boilers around the school.
เอออันนี้คือเครื่องอะไรอ่ะ
Turn enough of them on, the whole building will explode.
เออ โอ้โอ้อะไรเอ่ย หัวกู เฮ้ย สวัสดี ฮัลโหล <laughs> ตัวเฮียอะไรวะเนี่ย ไททันวิปริตกูว่าแล้ว ไททันวิปริต เออ turn on 5 the school เออ ให้เปิดอะไรสักอย่างอ่ะ เพื่อทำลายไอโรงเรียนอีนี่ แล้วมันต้องมีให้ต่อสู้ ตาย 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 อือเอ้ยไม่ตีมันไม่โดน กูจะตายแทนแล้วเนี่ย มันกวนส้นตีนอ่ะ มันไปอยู่บนหัวกูอ่ะ เออ เลือดกูเหลือครึ่งหลอดเลย ไอ้เหี้ย มันรีได้ไหม มันรีได้ มึงมาอีกแล้วนะมึง กูตีมันไม่โดนเลย ไอเวนกูหนีได้ไหม วิ่งไอ้เหี้ย วิ่งแล้ว กูทำอะไรมันไม่ได้เลย กูตีแล้วมันไม่ยอมตายด้วยเอาเลือดกูรีก่อนแล้วกัน มึงเจอกูไอ้พวกนี้ โอ้ยมากันสองตัวเลย กูไม่น่าไปล่อมันเลยไอ้เหี้ยเวรละ แม่งเอ้ย เวนเวนเวน pick up pick up pick up กูโดนลุม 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 กูตาย Bad ending No กูไม่เคยเล่นเกมไอ้พวกนี้ชนะเลย No I did continue to lie under the school out the episode and the dead or joy more ว้าว ฉากจบนี่สุดยอดมาก กูได้ฉากจบที่แย่มาก สรุปกูตาย กูตีมันไม่ได้เลย ถ้าผู้พัฒนาเกมนี้มึงอยู่นะ มึงช่วยแก้ไอ้ crowbar นั่นด้วย กูตีมันเต็มๆ มันยังไม่ตายอ่ะ คิดดูสิ โอเค เอออันนี้เกมอะไรเอ่ย น่าจะมาเกมอื่นแล้ว เป็น chapter camping ใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาเล่นแล้วกัน โอเค ก็ <laughs> โอ้ยได้ฉากจบแย่เชี่ย ทำไมกูไม่เคยโชคดีเลยอะโอเค มัน crowbar มันไม่ได้เรื่องเลย crowbar ของจีนหรือไงวะมันตีไม่ตายโอเคก็ นะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับโอ้โห แพ้อีกแล้ว